บทนี้ชวนตรองตรึกให้รำลึกนึกพระคุณ
กษัตริย์ไทยผู้การุณ ปกป้องชาติกาจเกรียงไกร
ราชาศัพท์ ควรเรียนรู้ ผิดเป็นครู ตั้งใจใหม่
ค้นคว้าศึกษาไป ผลยิ่งใหญ่จะตามมา
กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่สอง คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระมารดาซึ่งเป็นสามัญชน ต้นตระกูลเป็นชาวมุสลิม เจ้าเมืองสงขลา พระองค์ชำนาญการค้าขาย ส่งเรือสำเภาบรรทุกสินค้าไปค้าขายที่เมืองจีนจนมั่งคั่ง พระบิดาทรงเรียกว่าเจ้าสัว เงินจากการค้าขายนี้ พระองค์ทรงแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งเก็บไว้ใช้สอย ส่วนที่สองนำไปสร้างวัด ส่วนที่สามถวายพระราชบิดา ไว้ใช้ในราชการ เมื่อรัชกาลที่สองสวรรคต เจ้านายและขุนนางทั้งหลายเห็นพ้องต้องกันว่าถึงแม้กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ไม่ได้เป็นเจ้าฟ้า แต่เป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ เป็นที่เคารพนับถือของเจ้านาย ขุนนาง พระสงฆ์ พ่อค้า ชาวต่างประเทศ พระปรีชาสามารถเป็นที่ยอมรับ จึงได้เชิญพระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นพระราชการที่สาม ทรงพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สามทรงโปรดงานบุญ โปรดให้สร้างและบูรณะวัดเก่าทั่วพระนคร ปัจจุบันปูชนียสถานเหล่านี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นพระปรางค์วัดอรุณราชวราราม โลหะปราสาทวัดราชนัดดาราม ภูเขาทองวัดสระเกศ ที่โด่งดังไปทั่วโลก
ในสมัยของพระองค์ ไทยเป็นที่เกรงขามไปทั่ว ไม่ว่าดินแดนส่วนไหนซึ่งเดิมเป็นของไทยเกิดกบฏ ไทยปราบได้หมด เช่น ไทรบุรี กลันตัน เวียงจันทน์ ครั้งเจ้าอนุวงศ์เป็นกบฏ ในครั้งนั้นเราได้วีรสตรีไทยคนสำคัญคือท้าวสุรนารี เศรษฐกิจในสมัยนั้นเจริญรุ่งเรืองมาก พระองค์ส่งเสริมการค้าเสรีกับนานาประเทศ ส่วนการค้าขายทางเรือสำเภา พระองค์คงดำเนินอยู่ เงินกำไรที่ได้มา แทนที่จะใช้จ่ายส่วนพระองค์ หรือแจกจ่ายให้พระราชโอรสและพระราชธิดา กลับนำเงินดังกล่าวมาแยกใส่ถุงแดง ถุงละ10 ชั่ง ทรงตีตรา ปิดปากถุงเก็บไว้ในหีบกำปั่นข้างห้อง พระบรรทมพระองค์ รับสั่งว่าส่วนหนึ่งให้เก็บไว้เพื่อเป็นทุนสำหรับ สร้างและทำนุบำรุงวัดวาอารามต่างๆ ทั้งในและนอกพระนคร อีกส่วนยกให้แผ่นดิน เก็บรักษาไว้ใช้เมื่อยามจำเป็น พระองค์ทรงมองการไกล ทรงต้องการเก็บเงินในถุงแดงนี้ไว้ เป็นเงินทุนสำรอง เพื่อรักษาความมั่นคง และสงบสุขของแผ่นดิน ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ฝรั่งเศสยึดเขมรและเวียดนามไปแล้ว และกำลังจะ ยึดครองลาว ซึ่งขณะนั้นเป็นดินแดนที่อยู่ในการปกครองของไทย ทหารไทยได้สู้รบ ป้องกันอย่างเต็มกำลัง มีทหารฝรั่งเศสเสียชีวิต ไทยทำหนังสือ ประท้วงฝรั่งเศส แต่ฝรั่งเศสกลับกล่าวหาว่าไทยรุกราน
วันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2436 ฝรั่งเศสได้ส่งเรือรบสองลำ เข้ามาทางปากน้ำ ได้เกิดการยิงกันที่ห้องพระจุลจอมเกล้า ในที่สุดเรือรบฝรั่งเศสแล่นเข้ามาถึงกรุงเทพ พร้อมทั้งยื่นคำขาดให้ไทย ต้องตอบข้อเรียกร้องภายใน 24 ชั่วโมง มิฉะนั้นจะปิดอ่าวไทยและเข้ายึดไทยทันที ข้อเรียกร้องนั้นมีหลายข้อ แต่ที่สำคัญคือ ให้ไทยยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง และเกาะต่างๆ ตั้งแต่ภาคเหนือของลาวไป จนถึงพรมแดนเขมร ให้ชดใช้ค่าเสียหาย จากเหตุปะทะกันเป็นเงิน 2 ล้านฟรัง ง และให้วางเงินประกันอีกเป็นจำนวน 3 ล้านฟรัง คิดเป็นเงินไทยขณะนั้นประมาณ 2,580,000 บาท เงินที่ฝรั่งเศสเรียกร้องมานั้น มีจำนวนมหาศาล ต้องจ่ายเป็นเงินเหรียญเท่านั้น ธนบัตรไม่ต้องการ เงินในท้องพระคลังหลวง มีไม่เพียงพอ จนกระทั่งพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ ได้กราบทูลให้ทรงทราบ ถึงเงินถุงแดง เมื่อนำออกมาปรากฏว่ามีจำนวนมากถึง 30,000 ชั่ง ประมาณ 2,400,000 บาท รัชกาลที่ 3 ทรงเก็บสะสมไว้เป็นเหรียญทองคำ ของเม็กซิกัน มีรูปนกบนเหรียญ ซึ่งสามารถนำไปใช้จ่ายได้ทั่วโลก ถึงกระนั้นก็ยังไม่พอ พระบรมวงศานุวงศ์ เจ้านายในพระราชวัง ต่างก็พร้อมพระทัย เสียสละทรัพย์ส่วนพระองค์ ข้าราชบริพารทั้งชายหญิง ได้ร่วมกันนำสร้อยคอ เงินทอง เพชรนิลจินดาไปขาย เพื่อให้ได้เงินมาช่วยชาติ ในที่สุดก็สามารถไถ่ถอนบ้านเมือง และรักษาเอกราชของชาติไทยได้สำเร็จ
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มีสายพระเนตรที่ยาวไกล คิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ คนไทยสามารถเงยหน้าอ้าปากพูดกับชาติใดๆในโลกนี้ได้อย่างภาคภูมิใจว่าแผ่นดินไทยนี้ พระองค์ทรงดำรงไว้ให้ลูกหลานไทย และไม่เคยตกเป็นเมือง ขึ้นของชาติใด
Wow.